ดราม่าฟินคลับในคอมเมนต์ผู้บ่าวบาร์โฮสไลฟ์ต่อต่อไม่ได้สักดื่ม นี่แค่สองวันทดลองระบบ FC บอกจะมาพูดว่าคนดูออนไลน์ไม่โอนไม่ได้ ล่าสุดทางพยาบาลฟินแลนด์ค่ะพี่น้องได้เปิดบาร์โฮสฟินคลับค่ะที่ขอนแก่นค่ะพี่น้อง หลังจากทดลองระบบได้สองมือค่ะพี่น้อง เห็นดราม่าฟินคลับแวบๆว่าสันค่ะพี่น้องเพจเพจหนึ่งเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเพิ่นโพสต์ค่ะ บอกว่าพนักงานเสิร์ฟค่าแรงน้อย เจ็ดพัน บาทต่อเดือน หนุ่มโฮสต์บางคนโวยไม่ได้สักดื่ม ยังไม่ทันเปิดอย่างเป็นทางการนะเนี่ยว่าสันค่ะพี่น้อง อีกเพจเพจหนึ่งบอกว่าดราม่าฟินคลับในคอมเมนต์ผู้บ่าวบาร์โฮสไลฟ์ต่อต่อไม่ได้สักดื่ม ออนไลน์ นี่แค่สองวันทดลองระบบ อย่าเป็นคนที่แอดมักนะว่าสันค่ะพี่น้องว่าจะโอนให้อยู่ว่าสันค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตอีกพี่น้องบอกว่า จริงๆเราดูไลฟ์ตอนตีสี่ถึงตีสี่ครึ่ง เรายังเข้าไปคอมเมนต์เลยว่า มาพูดแบบนี้ได้ไง ว่าคนดูไลฟ์ไม่โอนออนไลน์ พูดอิจฉาคนที่ได้ดื่มเยอะ พูดนินทาลูกค้าที่ซื้อดื่มออกไลฟ์สดตัวเองไม่น่ารักเลยคนแบบนี้ว่าสั่นค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็มีคนไปคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ของแม่คิงโตเกียวมิวสิกและพี่น้องบอกว่า วันที่ ยี่สิบสี่ มีน้องโฮสไลฟ์ต่อต่อบอกว่าเสียใจทำไมไม่มีใครให้ดื่มออนไลน์เลย ดื่มเดียวก็ไม่ได้ เขาบอกว่าเขาหวังดื่มออนไลน์มากกว่าหน้างาน มีคนเตือนว่าอย่าพูดแบบนี้ ให้ตั้งใจทำงานเดี๋ยวก็ได้เอง น้องก็โวยบอกว่าใครไม่ติดตามไม่ต้องมาเม้นบอกเขา ฝากอบรมเรื่องนี้ด้วยนะคะแม่คิง พอไม่ได้แล้วโวยวาย อนาคตมีปัญหาแน่นอนคนแบบนี้ว่าสันค่ะ ชาวเน็ต FC ต่างไปคอมเมนต์บอกแม่คิงให้เตือนเด้อว่าสันแม่คิงก็เลยบอกว่าไลฟ์ในต่อต่อใช่ไหมคะว่าสันค่ะพี่น้อง หลายคนก็มาบอกว่าในต่อต่อค่ะไลฟ์ช่วงตีสี่ถึงตีห้าว่าสันค่ะ หวังอยากได้ดูเหมือนศักยภาพไม่เต็มใจเลยค่ะ ใครมีปัญหายังไม่เข้าใจธุรกิจบาร์โฮสควรเชิญออกเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องคอยมีปัญหาตามมาให้ว่าสันค่ะชาวเน็ต FC เพิ่นก็แอบเป็นห่วงนะคะพี่น้อง ซึ่งหลายคนก็บอกว่าไม่น่ารักเลยนะคะเนาะมาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่า ถ้าน้องคนนี้ยังอยู่บอกเลยมีปัญหาแน่นอน ดูทรงแล้วน่าจะอิจฉาเพื่อนร่วมงานที่ได้เยอะกว่า นี่งานเพิ่งทดลองเปิดแค่สองวันเอง งานบริการถ้าคุณบริการดีคุณจะมีลูกค้าประจำเองจ้า ซึ่งชาวเน็ต FC เพิ่นก็บอกว่างานบริการเด้อถ้าเฮาบริการดีจั่งใดก็ได้แน่นอนค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าที่พัทยาได้น้อยกว่านี้อีกจ้า เพื่อนทำบาร์โฮสทอมที่พัทยายังไม่ได้เท่านี้เลย เพื่อนในเฟซเรายังบอกว่าที่พัทยาให้เงินเดือน สามพันห้าร้อย ด้วยซ้ำ เขาใจกว้างขนาดนี้ยังมีเรื่องให้แซะอีกงงใจว่าซั่นค่ะพี่น้อง ทำบาร์โฮสนะเพิ่นว่าจั่งใดก็ใจเย็นๆเด้อมันเป็นงานบริการ ไม่ได้สักดื่มควรพิจารณาตัวเองไหม เพราะอะไรทำไมคนอื่นเขาถึงได้เรามีอะไรที่ต้องปรับตัวหรือเปล่า ควรสำรวจตัวเองด้วยก่อนไหมอย่าโทษคนอื่นว่าซั่นค่ะคอมเมนต์นะคะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็บอกว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปเด้อเด็กๆ น่าจะทำตัวให้น่าสงสารดีกว่าเพิ่นว่าอย่าสิมาดราม่าจะได้มีคนสงสารและที่สำคัญบ่ควรอิจฉากันเพิ่นว่า เพราะเสน่ห์ของแต่ละคนมันบ่คือกัน มันต่างกันเพิ่นว่า ควรยินดีกับเพื่อนๆที่ได้เยอะ สักวันเพื่อนๆที่ได้เยอะอาจจะช่วยเราเชียร์ดื่มให้เราว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเลยค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า คือร้านแค่ทดลองสองวันเอง คาดหวังมากไปไหม เข้ามาคือจะได้ตังค์เลยว่างั้น งานยังไม่ได้ทำเลยใจร้อนไปหรือเปล่า FC ก็เข้ามาเตือนเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บอกว่าต้องถามเจ้าของกันเด้อว่าบ่ได้สักดื่ม เป็นหยังคือบ่ได้ประมาณนี้นะคะเนาะ หลายคนก็เปรียบเทียบให้เห็นบอกว่าพัทยาเสิร์ฟในผับเขาเงินเดือนห้าพันเอง เขาได้ทิปวันหนึ่งเยอะกว่าค่าแรงจ้า ส่วนมากคนที่วิจารณ์คือคนที่ไม่เคยทำงานกลางคืนเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ขอคนที่อยากทำงานและเข้าใจงานด้านบริการค่ะ ส่วนใหญ่อาศัยทิปค่ะ ถ้าบริการดีอาจจะได้ทิปมากกว่าเงินเดือนเด้อเพิ่นว่า อาจสิน้อยกว่าทิปสู้ๆทุกคนเพิ่งเริ่มงาน วันที่หนึ่งเมษาอาจจะได้มากกว่าจ้าเพิ่นว่านะคะเนาะ บางคนก็บอกว่า เจ็ดพัน เยอะแล้วเพิ่นว่า พัทยาค่าครองชีพสูงก็ยังได้แค่ ห้าพันนึงเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ทั้งหมดเขาคงศึกษาข้อมูลมาแล้ว เขาถึงได้เปิดทำการและรับมาได้เท่านี้ ไม่ว่าจะทำธุรกิจใดๆ มันต้องมีการศึกษาหาข้อมูลนะจ๊ะทุกคน เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ซึ่งอยากจะให้ใจเย็นๆก่อนเพิ่นว่า คอมเมนต์ต่อต่อมาพี่น้องเพิ่นบอกว่าเราผู้เห็นนางไลฟ์อยู่วันนั้นบอกดื่มออนไลน์ไม่ได้สักดื่ม เรายังแอบคิดพูดทำไมเนาะกลัวเกิดดราม่าแล้วมันก็จริงว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะเนาะว่าอย่าไลฟ์สดเถาะเพิ่นว่าค่อยเป็นค่อยไปก่อน แล้วยังโดนยิงคำถามตอบกลับว่า อันคันบ่มักกะบ่ต้องเบิ่งเพิ่นบ่ต้องติดตามว่าซั่นค่ะพี่น้อง แต่เราก็ไม่รู้เนาะว่าน้องโฮสต์คนนั้นคือใครเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า คนที่บอกว่าค่าแรงน้อยก็ไปทำที่อื่นที่มันได้เยอะๆโน่นในกทมโน่นเพิ่นว่า ต่างจังหวัดค่าแรงประมาณนี้ก็มีโน่นนี่นั่นบวกเข้าไปอีกได้เยอะอยู่นะเพิ่นว่า ที่กทมเด็กเสิร์ฟคาเฟ่เงินเดือน ห้าพัน ไม่รวมทิป รวมทิปเดือนหนึ่งหมื่นกว่าเพิ่นว่า กว่าจะถึกเปได้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะจ๊ะหนู ถามผู้รู้อย่างป้านิมาเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอให้ใจเย็นๆเด้อเพิ่นว่า หลายคนก็ตั้งคำถามแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเคยจ้าง หกพัน เองค่ะ แต่เด็กที่ได้ทิปเป็นพันต่อคืน ต้องรอให้ลูกค้าถูกใจอย่าใจร้อนเด้อเพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็บอกว่าเมื่อคืนเห็นไลฟ์ต่อๆอยู่เห็นพูดเรื่องนี้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเนาะอย่าว่าแน่ใช่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ บาร์โฮสทุกคนนะคะเนาะ พนักงานนะคะเนาะ ฟินคลับทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องเกิดกระแสดราม่าฟินคลับเนาะพี่น้อง เอามาเว้าเอามาตอนสู่พี่น้องได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะ ในคอมเมนต์ผู้บ่าวบาร์โฮสไลต่อต่อบอกว่าบ่ได้สักดื่ม นี่แค่สองวันเองทดลองระบบเพิ่นว่า ถ้าเปิดอีหลีสิมีคนบ่ เอฟ ซี หลายคนก็ให้เขามา อ่า เขามาให้กำลังใจบอกว่ารอก่อนเพิ่นว่าใจเย็นๆให้มีลูกค้าก่อนนะคะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ พี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้าในใต้คลิปได้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยละกัน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปมาจนจบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะฝากให้กำลังใจฟินคลับด้วยนะจ๊ะ เปิดวันที่หนึ่งเมษายนเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมไปอุดหนุนเด้อค่ะเด้อ ดราม่าฟินคลับนะคะพี่น้อง เห็นแวบๆว่าสันหลายเพจก็ได้เอามาลงกัน จังใดก็เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง